83 ครับ เมื่อชายผมหยิกแต่งงานกับหญิงผมเหยียดตรง ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับลูกชายของชายหญิงคู่นี้ ตรงนี้ต้องรู้ก่อนครับว่าเรื่องของผมหยิกผมเหยียดตรงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับลักษณะที่ถ่ายทอดแบบ incomplete dominant นะครับ incomplete dominant เนี่ยหมายความว่าถ้ามันมีจีโนไทป์ครับแบบ heterozygous เนี่ยมันจะไม่ได้มีลักษณะใดลักษณะหนึ่งข่มกันได้อย่างสมบูรณ์ครับมันจะออกมาเนี่ยครับเป็นลักษณะที่ก้ำกึ่งครับระหว่าง 2 ลักษณะรวมกันนะ อันนี้คือภาพรวมคร่าวๆนะครับสำหรับ incomplete dominant นะ incomplete dominant เนี่ยครับไอลักษณะที่เป็น heterozygous เนี่ยมันจะดูมีความก้ำกึ่งกลมกลืนกันครับระหว่าง 2 ลักษณะที่เอามารวมกัน แบบนี้ครับ ถ้าเป็นเรื่องของลักษณะผมนะ ในกรณีครับถ้าเกิดว่าเป็น homozygous เนี่ยครับแบบ SS เนี่ยครับจะมีลักษณะเป็นผมตรงครับ อันนี้นะครับคือผมตรงครับเป็น homozygous รูปแบบหนึ่งกับ homozygous อีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือเป็นผมหยิกไปเลยครับเป็น C ใหญ่ C ใหญ่แบบนี้นะครับเป็นผมหยิกไปเลยนะเห็นไหมจะเป็นผมนะครับลักษณะเหยียดตรงเนี่ยหรือว่าผมหยิกนะ มันเกิดจากลักษณะที่เป็น homozygous ทั้งนั้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น heterozygous ครับจีโนไทป์เนี่ยเป็น SC แบบนี้ครับเป็น heterozygous นะจะกลายเป็นลักษณะผมหยักศกแทนครับ อันนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าจะมีลักษณะก้ำกึ่งกันครับระหว่าง ผมเหยียดตรงกับผมหยิกครับ รวมกันเนี่ยครับผมจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับโอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะผมหยักศกนะ จะลักษณะก้ำกึ่งกันครับระหว่างผมตรงกับผมหยิกครับ อย่างนี้เรียกว่า incomplete dominant ครับ ตอนเป็น heterozygous เนี่ยจะไม่ได้แสดงออกนะครับถึงการข่มเนี่ยโดยลักษณะใดลักษณะหนึ่งชัดเจนครับ มันจะกลายว่าเป็นการกลมกลืนกันครับระหว่าง 2 ลักษณะนะโอเคนะครับ อันนี้คือรูปแบบหนึ่งนะของ incomplete dominant ครับ เราก็มาดูครับสำหรับข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าชายผมหยิกแต่งงานกับผมหญิงผมเหยียดตรงใช่ไหมผมหยิกคืออะไรครับ ผมหยิกก็จะมีลักษณะเป็น CC นะครับจีโนไทป์เป็นแบบนี้นะ CC ครับ อันนี้นะครับเพศชายนะมีลักษณะเป็นผมหยิกครับ แต่งงานกับหญิงผมเหยียดตรงครับ ผมตรงก็คือจะเป็น SS แบบนี้นะครับจีโนไทป์นะ เป็น homozygous ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเป็นคนละลักษณะกันครับ แน่นอนว่าแบบนี้ลูกออกมาเป็นยังไงครับ ลูกออกมานะครับก็จะมีลักษณะเป็น heterozygous เท่านั้นครับนะจะเป็นการรวมกันนะ SC แบบนี้ครับเป็น heterozygous ลูกออกมาเป็น heterozygous เนี่ยแสดงว่าลูกทุกคนนะครับที่ออกมาเนี่ยก็จะมีลักษณะครับเป็นผมหยักศกทุกคนนะครับโอเคนะครับจะมีลูกกี่คนก็ตามนะ จะเป็นผมหยักศกทั้งหมดครับ เพราะว่า คนพ่อเนี่ยครับคนพ่อเนี่ยผมหยิกครับคนแม่ผมเหยียดตรงนะ เป็น homozygous ทั้งคู่ครับลูกออกมาเนี่ยก็เลยเป็น heterozygous ทุกคนครับลักษณะเป็นผมหยักศกทุกคนนะ ก็มาเช็คดูนะครับว่าข้อไหนถูกต้องนะ choice แรก ความน่าจะเป็นที่ได้ลูกชายที่มีผมหยิกเท่ากับเศษ1ส่วน2ไม่ใช่ครับ ทุกคนนะครับจะเป็นผมหยักศกทั้งหมดครับ อันนี้เป็น0นะไม่ใช่เศษ1ส่วน2ครับตัวนี้ก็ผิดนะ 2ครับความที่จะเป็นที่ได้ลูกสาวเป็นผมเหยียดตรง อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้ครับ ต้องเป็น0เหมือนกันครับ ไม่ใช่เศษ1ส่วน2โอเคไหม อย่างที่บอกครับว่าทุกคนเนี่ยเป็น heterozygous หมดนะ หยักศกทุกคนนะครับ ต่อมาครับ choice 3มีโอกาสได้ลูกชายที่มีผมหยักศก และลูกสาวที่ผมหยักศกในอัตราส่วน1ต่อ1อันนี้ถือว่าโอเคครับ หมายความว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นลูกสาวนะครับ จะเป็นลูกชายหรือลูกสาวนะ จะมีลักษณะนะครับ ความเป็นไปได้เนี่ยคือได้ผมหยักศกนะครับ อัตราส่วน1ต่อ1เท่าๆกันครับ อันนี้ถือว่าถูกต้องเลยครับ เพราะว่าจะเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวเนี่ยครับ ยังไงก็ตามครับ โอกาสเนี่ยที่เป็นไปได้มีแค่อย่างเดียวก็คือ ผมจะเป็นหยักศกทั้งหมดนะ เรื่องลักษณะผมตรงนี้เพศไม่ได้เกี่ยวนะครับ เพราะว่ามันคือเรื่องของ autosomal gene นะครับ ไม่ใช่ sex linked gene นะ อันนี้ครับเพศไม่เกี่ยวครับ จากผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็เหมือนกันครับ กรณีนี้ 100%เลยครับ ทุกคนเนี่ยจะเป็นผมหยักศกทั้งหมดครับ ไออัตราส่วน1ต่อ1เนี่ยครับคือ 100% เหมือนกันทั้งคู่ครับโอเคไหมจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวนะครับ โอกาสคือ 100%ครับที่ผมจะหยักศกครับ ก็เทียบกันเป็นสัดส่วนครับก็คือ1ต่อ1นะ อันนี้ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ choice 3เป็นคำตอบครับ ส่วน choice 4ครับบอกว่าโอกาสที่ได้ลูกผมหยิก ผมหยักศกและผมเหยียดตรงเป็น1ต่อ2ต่อ1อันนี้ก็ผิดนะครับ ทุกคนจะต้องเป็นผมหยักศกหมดครับ กรณีอื่นเนี่ยความเป็นไปได้คือ0นะโอเคนะครับ นะครับข้อนี้ก็ตอบข้อ 3 นะครับ เน้นไว้นะครับ ลักษณะของผมเนี่ยมันคือรูปแบบหนึ่งของ incomplete dominant นะ